พี่น้องครับหว่านข้าวกันยังน้อทางนั้น ฝนดีบ่บ้านเจ้าครับ บ้านผมนี่ดีแฮงครับพี่น้องครับ ฝนนี่เอ้ยมาซุมื้อเอาโลดเบิ่งครับเบิ่งน้ำทางหลังผมพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยๆครับเป่งก็บ่ตก พยายามเป่งจั่งใดก็เป่งบ่ตกได้สูบได้อันนี้แล้วก็คือเก่าครับบ่ชนะสูบครับฝนตกซุมื้อเหลือเกินครับบ้านนี้ก็เลยมีความคิดว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดน้อถ้าปล่อยไว้จั่งซี้นี่ครับข้าวนี่มันสิบ่ได้เดะครับก็เลยว่าเอ้อจั่งซั้นก็สิมาหว่านน้ำตมนะครับมื้อนี้ก็เลยเอาข้าวมาครับสิเอามาม่าครับมาฮอดแล้วผมก็เอาข้าวเนี่ยครับมาแบ่งให้มันเป็นสองกระสอบครับหนึ่งกระสอบแบ่งให้มันได้สองกระสอบเพื่อมันสิได้เบาๆครับเวลาเอาข้าวไปแช่น้ำแล้วครับข้าวมันกินน้ำบัดนี้มันก็สิหนักครับนะก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับมาฮอดและแบ่งเสร็จแล้วก็นี่ล่ะครับพี่น้องครับเอามาโยนลงตามตามตามนี่ล่ะครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับเอ้ยนี่ตอนยกลงจากรถนี่มันบ่ปานใดเด้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเอาขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยอยากหัวบ่อยากพากครับมันสิหนักแฮงครับนี่มาครับมาโยนลงจั่งซี้ครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นปีนี้เฮ็ดนายากขนาดเลยฝนก็ตกดีขนาดเลยผู้ใดเพิ่นเพิ่นได้หว่านก่อนติเพิ่นดีครับได้กักน้ำแล้วข้าวเพิ่นนี่เอ้ยฮอดบ่มีหญ้าเกิดเนาะครับข้าวงามขนาดเลยอันของเจ้าของที่มันแนมหน้าเจ้าของใกล้ๆเขานี่อายเขาติเขานี่เอ้ยข้าวงามข้าวสูงสิพอศอกแล้วของเจ้าของนี่บ่ทันได้หว่านอยู่นี่สุดท้ายก็นี่แหละครับพี่น้องครับเอาข้าวมามาจั่งซี้ครับแช่น้ำครับจั่งซี้ครับแช่เสร็จแล้วก็ลงไปเหยียบเหยียบนี่แหละครับโอ้ยบ่แม่นลงไปเหยียบแหมลงไปกดครับให้มันจมครับแล้วก็จัดหม้องมันได้มันสิจั่งสิบ่ได้หลงยามนั้นก็ถิ้มไว้คืนหนึ่งเสร็จแล้วก็จั่งค่อยเอาขึ้นมาตากแดดไว้นะครับใช้เวลามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งครับก็จั่งสิได้เอาออกไปหว่านอ่าเรื่องการหว่านน้ำตมนี่ข้าวมันก็สิงามเดะครับเพิ่นว่าแต่ว่าปัญหาของการหว่านน้ำตมนี่ก็คือว่า นกครับนกเป็ดนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมันมาลงยามคืนนี่เอ้ยลงหม้องไหนนี่แป้นหม้องนั้นล่ะครับพี่น้องบ่เกิดหม้องไหนมีน้ำนี่แล้วข้าวบ่เกิดให้สันนิษฐานไว้เลยครับว่านกเป็ดครับนกเป็ดลงครับบ่มีหยังครับอันนี้ผมก็มาแช่น้ำนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับแช่แล้วก็กดกดกดมาเฮ็ดให้มันได้ส่ำกันครับพี่น้องครับบ่ให้มันมีอันนี้ครับพี่น้องทางเจ้านี่เนาะเว้าทางผมแล้วนี่ทางพี่น้องเด้เป็นจั่งใดเจ้าหว่านข้าวทันบ่ผู้ใดหว่านข้าวทันนี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับเด้อผู้ใดหว่านบ่ทันก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่นะครับอยากรู้คือกันครับว่าทางเจ้าเป็นจั่งใดอันนี้อยู่ทางสุรินทร์นี่ครับโอ้น้ำดีขนาดเลยครับแล้วก็ นี่เป็นหยังจั่งต้องฟ้าวมาไอ้หม่าข้าวเพื่อสิหว่านนี่ เพราะว่าน้ำในลำน้ำธรรมชาตินี่ครับ มันเริ่มหนุนขึ้นแล้วครับ มันเริ่มเต็มแล้ว ย้านบ่มีหม้องเป่งครับ ก็เลยจำเป็นต้องมา นี่ล่ะครับ มาหม่าข้าวเพื่อสิหว่านนี่ครับพี่น้อง ทางเจ้าเป็นจั่งใดครับ ได้สูบคือทางสุรินทร์แหน่บ่ครับพี่น้อง นี่ทางนี้นี่สูบ โอ้ย สุดยอดอีหลี เอา จั่งใดผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามผมไว้นำแหน่ แล้วก็ผมสิได้หาสาระเกี่ยวกับการทำการเกษตร ความรู้ต่างต่าง แล้วก็วิถีชีวิตของอีสานมาสู่พี่สู่น้อง ผู้ใดอยู่ไทยก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่การหม่าข้าวนี่บ่ได้หม่าโดนแล้วไดครับพี่น้อง เคยหม่าล่าสุดนี่จำได้ว่าเป็นเด็กน้อยเดะครับ เด็กน้อยนี่สิบกว่าขวบเดะพี่น้อง จั่งได้หม่า อันนี้ก็ผ่านมาหลายปีหลายสิบปีแล้วพี่น้อง จั่งได้มาหม่าอีกเทื่อหนึ่ง เอา ก็เอามาภาพมาให้เบิ่งเผื่อผู้อยู่ไทยครับ เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดนา ได้เห็นการหม่าข้าว ได้เห็นการเฮ็ดแบบซี้นี่ เพื่อสิคิดฮอดชีวิตสมัยเป็นเด็กน้อย ได้คิดฮอดบ้าน ให้หายคิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามผมไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ